หอมลุ่มชะไข่แถวไหนเนี่ย
ท้ายวัดมาเวได้กินแล้วจะต้อง
โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่มาอยู่ห้องใครก็ไม่รู้นะครับทุกคน โอ้โหตื่นเต้นว่ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วทุกคน ทุกคนคิดว่าพี่ไหวปะโอ้โห แม่ง พี่มาสุ่มห้องเจอแบบ เจอใครก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนพี่แค่แบบ มาแบบมาสุ่มห้องแบบว่าจะมาสุ่มห้องเล่นแบบสี่สี่ใช่ไหมล่ะ เดินมาสุ่มเจอห้องหนึ่งหนึ่งเฉยเลยว่ะโอ้โหพี่โคตรตึงอ่ะทุกคน เป็นกำลังใจช่วยพี่ด้วย ไม่โดนว่ะ ตึงครับตึงครับโอ้โห ไม่ออกเลยอ่ะเอ้ยเอ้ยผมโดนว่ะผมโดนว่ะผมโดนว่ะทุกคนโอ้ยผมโดนว่ะทุกคน โอ้ยยิงไม่โดนว่ะ เอ้ยผมจะแตกผมจะแตกโอ้ผมแตก โอ้โห ผมโดนยิงหัวทุกคน คิดดูดิ ผมโดนยิงหัวครับทุกคน ไม่เป็นไรครับถือว่าพี่อ่อนให้ละกัน พี่เอาจริงแล้วนะครับทุกคนอุ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ยิงไม่โดนเอ้ย ยิงไม่โดนโทรศัพท์แหลกเอ้ย ยิงไม่โดน เฮ้ย ได้กินได้กินได้กิน เอ้ยโอ้ผมแตกผมแตกครับทุกคน โอเค พี่เอาจริงละ มาสร้างห้องแค่เนี้ย จิบจิบว่ะทุกคนพี่ไม่เคยเสียวาอะไรอยู่ละ เขาเล่นเป็นนะเปล่าทุกคนเขาไม่รู้ว่าสร้างห้องเขาต้องวิ่งไปตรงไหนเหรอ ดู ผมหาไม่เจอเลยอะครับทุกคนโอ้โหเขาเล่นเป็นนะเปล่า ดูดิทุกคน ผมเจอละผมเจอละผมเจอละ ผมเจอแล้วครับทุกคน เอ้ย โอ้โหเสียว่ะ เอ้ย เข้าแค่หกเจ็ดเองครับทุกคน ให้พี่ดันฝ่ายเดียวเลยอ่ะน้องๆคิดดูดิ โอ้โหไอพี่ดันฝ่ายเดียวเลยอ่ะ เกินอ่ะโคตรโคตรเกินอ่ะน้องๆคิดคิดคิดว่าไหม โอ้โหแบบ พี่แบบไม่ค่อยกล้าเข้าด้วยไงแบบตึงไงน้องๆอุ้ย พี่โดนว่ะตุ๊บ อุ้ย จุกเดี๋ยวมาจู้เดี๋ยวมาจู้ ยิงไม่โดนนะดิ ตุ๊บเอ้ย ทำไมพี่ยิงไม่ค่อยโดนเลยวะทุกคนโอ้โห มันเกี่ยวกับอะไรวะพี่อยากจะรู้ยิงก็ไม่ค่อยโดนเลยวะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนพี่ไม่โดนอีกแล้วว่าอืมมาทำให้พี่ตึงอ่ะน้องๆ เอ้าวัดอยู่เอ้ยเดี๋ยวมาจูเดี๋ยวมาจู ไหวเปล่าลุงไหวเปล่าลุงสงสัยพี่จะได้พูดแล้วล่ะ ไหวเปล่าลุงไหวเปล่าลุง พี่ขอหัวเลยนะครับตอนนี้พี่ขอหัวเลยนะครับทุกคน เขาเล่นเป็นนะเปล่าเนี่ยสร้างห้องนี้เขาไปอยู่กันตรงไหนวะเนี่ยเขาให้ไปเล่นลานโล่งป่าไม้อะทุกคนเขาเล่นเป็นวะเนี่ย เฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วทุกคนผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วทุกคนผมเห็นแล้ว ไหวเปล่าลุงแตกไปดิเม็ดเดียวเองนะทุกคนอืม ก็มาดีครับก็มาดีครับ พี่ก็ไม่เคยเสียวาอะไรอยู่แล้วอะครับน้องๆอืม พี่เป็นไรวะยิงไม่ค่อยโดนเลยครับน้องๆ ดีเก่งจริงๆน้อยแก โอ้โหเขาเล่นสเต็ปแอบอะครับทุกคน มาดิครับไหวเปล่าลุงไหวเปล่าลุง ขอเม็ดเดียวทุกคนขอเม็ดเดียว ขอเม็ดเดียวเองนะ ขอเม็ดเดียวขอเม็ดเดียว ก็ดีครับอุ้ย หลับตาเล่นด้วยเมื่อกี้เนี้ยโอ้โห ขอโทษละกัน โอเคครับทุกคนพี่จะขึ้นชาร์จเลยละกันพี่จะขึ้นชาร์จเลยละกัน โหเหลี่ยมระเบิดอะครับทุกคนมันเหลี่ยมระเบิดอะครับอืม ตายใส่แกโอ้โหมันไม่ตายอะทุกคนผมยิงว่าวอะโห ออกมาดิลุงเอ้ยเออได้สิ มาสิมาสิก็มาดีครับ ก็มาดีครับก็ไม่ได้เสียว่าบังเสืออยู่แล้วว่าอืม ลูกซองกับดีเซิร์ตด้วยอ่ะอืมก็มาดีครับ ก็มาดีครับอืม ก็มาดีครับ หนีก่อนละกัน โหทุกคน พี่แอบก่อนนะทุกคน เฮ้ย เน็ตปิงอะทุกคนผมขอโทษที เน็ตปิงอะครับขอโทษขอโทษขอโทษจริงครับทุกคนเน็ตผมปิงอะ ขอโทษจริงครับ โอเคพี่จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับทุกคน มา พี่เอาเม็ดเดียวเลยทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับพี่จะยิงเม็ดเดียวเลยทุกคน พี่ไม่กลัวด้วยพี่แบบ หลับตาเล่นด้วยตาตาตานั้นอ่ะโอ้โห เล็บเป็นไหลพี่ยิงไม่โดนมา อัดแต่ตัวแม่งหมายถึงพี่นะไม่ใช่ไอ้คนโน้น พี่ไม่รู้จักเขาด้วยอ่ะเออ โอ้โหทำไมยิงไม่โดนวะเสียดายว่ะทุกคน เอ้ย โอ้โหยิงไม่โดนว่ะ ก็มาดีครับ ก็มาดีครับอืมก็มาดีครับอืม เอ้ยแล้วมันเป็นไรยิงไม่ตายวะ ไอ้นี่แม่งเลือดเยอะไอ้นี่แม่งเลือดเยอะเอ้ยทุกคนแม่งอ้อมว่ะ เอาลูกซองไปกิน โอ้ โหทุกคน แม่งเอาจริงว่ะ แม่งเข้าชาร์จพี่เลยอ่ะทุกคน โห ใจเต้นเลยว่ะ ก็มาดีลุงก็มาดีลุงก็มาดีก็มาดีลุง ก็มาดีเอ้ยเวทเน่ ก็มาดีลุงตุ๊บเอ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้แบบ เม็ดเดียวเองนะ โอ้โห ทุกคนก็คิดดูนะเม็ดเดียวอ่ะทุกคน พี่แบบไม่ไม่อยากโม้ด้วยอ่ะเออ เม็ดเดียวเองอ่ะ แล้วเขาไม่ออกมาว่ะทุกคน เขาจะเล่นแอบไปถึงไหน ก็มาดีครับก็มาดีครับอยู่ไหนอะลุงเอ้ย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 โหเกือบตายว่ะทุกคน โอ้พี่จะตาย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  เดบาจูเดบาจู จุกเดบาจูจุกเดบาจู อ่า มาดีลุงมาดีลุงไอ้พี่จะตายพี่จะตาย พี่จะตายครับทุกคนพี่จะตายไอ้ โอ้โทษทีครับเน็ตปิงด้วยอ่ะเมื่อกี้เนี้ยโห ขอโทษแล้วกันโอ้โห ยิงตอนเน็ตปิงด้วยอ่ะอืม มาดีครับมาดีครับโอ้โหเน็ตพี่ไม่ค่อยดีเลยว่ะทุกคน พี่จะแพ้ไหมเนี่ยน้อง เหมือนเน็ตพี่ไม่ค่อยดีเลยอ่ะทุกคน พี่เห็นตัวละพี่เห็นตัวละพี่เห็นตัวละทุกคน โอ้โห แม่ยิงพี่โคตรเจ็บน้องโอ้โห พี่ยิงมันแทบไม่โดนมันยิงพี่เข้าโอ้โหเข้าเอาเข้าเอาน้องพี่เกือบตาย ก็มาดิครับจะหลบอะไรนักหนาหรออืม ก็มาดิครับจะหลบอะไรนักหนาเอ้ยเน็ตมันเป็นอะไรวะไอ้บัวตั้งแม่งเป็นนารูโตะเลยตั้งแม่งแพบทีเดียวเลยเนาะ เดี๋ยวเขาหาว่าโปรอีก ก็มาดิครับลุงก็มาดิครับลุง เอาลุงไม่ออกหน่อยหรอลุงไม่ออกหน่อยหรอ โอ้ ยิงตอนเน็ตปิงอีกละ โอ้ เดี๋ยวเรายิงตายด้วยอ่ะโห ขอโทษแล้วกัน โอเคครับทุกคน โอ้ แม่งโคตรตึงเลยว่ะน้องๆก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะทุกคน เน็ตก็ไม่ค่อยดีด้วยโอ้โหจะยิงยังไงวะเนี่ย พี่ว่าตานี้พี่จะตายแน่ๆเลยว่ะทุกคน พี่รับประกัน แม่งปิงทั้งกระตุกอะทุกคนโอ๊ะ โอ้โห แม่งโปรอะทุกคน ได้ แอคใช่ไหมล่ะ เมื่อกี้มันแอคอะครับทุกคนโอเค พี่ขอเม็ดเดียวเลยเมื่อกี้มันแอคด้วย พี่ไม่ชอบด้วยคอยชี้แอคอะอืม พี่เอาจริงเลยแล้วกัน โอ้แต่เน็ตไม่แบบ ไม่จริงจังกับพี่เลยว่ะทุกคน เน็ตแม่งจะโอ้โห แม่งจะไปอย่างเดียวโอ้แม่งเหลี่ยมระเบิดอีกแล้วทุกคน รู้ว่าจะแพ้แม่งเหลี่ยมอย่างเดียวเลยคนอะ ไม่ไหวก็วิ่งออกหมอกทุกคน เขาแบบพี่โหดขนาดเนี้ยเออไม่ไหวก็วิ่งวิ่งออกหมอกไปเลยพี่ไม่ไม่ได้ว่าอะไรหรอกอืม ถ้าไม่ไหวก็วิ่งไปเลยก็ได้ <laughs> พี่ก็ ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับทุกคนโอ้ยเฮ้ยแม่งยิงอย่างเดียวเลยโอ้โห กำลังจะพูดเนี่ยแม่งยิงอย่างเดียวปั๊มยาก่อนสิลุง มันเหลี่ยมระเบิดอีกแล้วครับทุกคน โอ้โห มันจะเอาพี่ตายให้ได้เลยนะทุกคน แม่งแบบ ขี้โกงเกินอ่ะเออแบบพวกเหลี่ยมอ่ะเนาะทุกคนเนาะ รู้ว่าตัวเองจะแพ้เนาะ มา พี่เอาเม็ดเดียวเลย พี่เอาตอนแบบเน็ตเน็ตปิงอย่างนี้ด้วย อืม พี่เอาเม็ดเดียวเลยทุกคน ก็มาดิ ก็มาดิครับ อืม ไม่ได้ขี้แอคด้วย ไม่ได้ขี้แอคด้วย ยิงตอนเน็ตปิงด้วยเอาดิมา แล้วเน็ตแม่งก็ปิงดีซะด้วย มาดิ มาดิ เอ้ย ไม่โดนว่ะ โอ้โห ยิงไม่โดนว่ะทุกคน โอ้โห ยิงไม่โดน โอ้โห ยิงไม่โดนอ่ะทุกคน เม็ดเดียวเลยละกัน โอ้โห เต็มกระบาลเลยอ่ะ <laughs> ตัวจีละกัน ตัวจีละกันทุกคน ขอขอบคุณคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ เจอกันครับทุกคน บาย
I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time.